เข้าไปในห้องนอนค่ะ
ค่ะยังไงคะ
เออ
หัวเตียงมีเฉินอยู่บนหัวเตียงค่ะตุ๊กตาหมา
ก้าวเขาเอาเฉินไปเฝ้า เฉินไปเฝ้า
พี่เขาวางอยู่บนหัวเตียงเลย
ของพี่เขา เขาก็เลยแลกบาร์บี้กันเล็กน้อยเบา
เออเพราะฉัน
แล้วนี่นี่ตัดมาแล้วนั่งหวีผมบาร์บี้อยู่อย่างเงี้ยเหรอ
คือ
นี่เขาห้ามหัวเราะอ๋อเหรอโทษ
แต่งตัว
เอาหัวเราะ
ทำไมไม่ได้ยินลูกทำไมไม่ได้ยินยากนะ
ทำไมไม่ได้ยินหนูเอาหัวทวนอูทวนลมลูกหูทวนลมเออ
เอา earplug มาให้เนสใส่ชั่วคราว
เออ เอ้ยฉัน เพราะฉันคือคำตอบ
โอ้ยเนสเนสไม่ได้ยินลูกเนสไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินลูกหนูหูทวนลมเป็นลูกหูทวนลม
อ่าตอนนี้ดูแลให้เต็มที่เลยไบร์ท
อ่ะเต็มที่
ครูสนับสนุนให้ดูแล
ใช่ต้องมีคนดูแลแล้ว
เพราะต้องดูแล
ฝากให้เธอช่วยอุ้ยผิด
ดูแลดูแลหมดเนี่ยนะคะ
ฮัลโหลว่าไงนะ
แอบ
ผิดด้าน อ๋อกลับด้าน
เออ
โอ้ย
กินข้าวเถอะลูกอ่ะกินแล้วเดี๋ยวจะกินยาเอาเดี๋ยวไป
ไม่เดี๋ยวครูครูง้อจะขอ
ค่ะเดี๋ยวนี้เข้าไปแป๊บนึงนะคะ
เอาไป featuring ครูง้อก่อนใช่ไหมครับ
เดี๋ยว featuring กันก่อน
Featuring โอเคมามามา
ไปคนอื่นมาก่อนลูกมา
ไป เอ้บอดี้บอดี้
ไบก็คุยกันให้เรียบร้อยก่อนนะ
อืม
ค่ะเชิญไป
แหม promise
ไม่อยากไปเหรอ
เหลืออีกไม่กี่วันเต็มที่
เออเต็มที่เลยลูกเหลือไม่กี่วันแล้ว
อ่ะมาถึงจุดนี้นี่เราแซวกันเปิดเผยแบบนี้แล้วเหรอ
ยังไงครูก็
ไม่หันแล้วค่ะ ตั้งแต่เล่นละครร้องเนี้ย
ครู น้องไม่มาเหรอครับ